อย่าทำ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับวิทยาฟาร์มนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมอัดลงมานะครับ ก็เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้หลักและขั้นตอนง่ายๆในการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงกันนะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับ สอบถามมาทาง Facebook บ้าง นะครับ ว่าเลี้ยงยังไงมีวิธีการเลี้ยงยังไง วันนี้จะอธิบายสั้นๆให้เข้าใจนะครับ ข้อที่1เลยนะครับ เราต้องทำการศึกษาเรื่องกุ้งก้ามแดงให้เข้าใจในระดับหนึ่งนะครับ นะว่ามีถิ่นกำเนิดจากไหน นะมีพฤติกรรมยังไง นะครับ นะมีกี่ชนิด อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็คือการเตรียมบ่อนะซึ่งบ่อของเราก็เลือกให้เหมาะสมกับที่อยู่อาศัยหรืองบประมาณที่เรามีอยู่ อาจจะเป็นซื้อกระบะ ซื้อกระมังกล่องโฟมนะหรือขุดบ่อดินก็ได้นะครับนะทำเป็นกิจการเล็กๆของตัวเองก็ได้ ขั้นที่3นะเมื่อเราได้บ่อแล้วเราก็ต้องทำการเตรียมน้ำเพื่อที่จะทำการเลี้ยงกุ้ง ก็คือปล่อยน้ำลงในบ่อที่เรามีอยู่นะครับ จากนั้นให้เติมเกลือแกง ผงเกลือแร่หรือวิตามินต่างๆที่เราซื้อมาจากร้านที่เขาขายอุปกรณ์การเลี้ยงกุ้งนะครับ แล้วก็พักน้ำไว้อย่างน้อยๆต้อง1วันนะครับ นะ ขั้นที่4นะครับ เราไปทำการ เลือกซื้อปั๊มออกซิเจนหรือปั๊มลม ให้เหมาะสม กับขนาดบ่อของเราแล้วก็มาทำการตีน้ำพักน้ำไว้นะครับ ขั้นที่5คือการเลือกซื้อพันธุ์กุ้ง ผมขอแนะนำว่า เราควรเลือกซื้อจากฟาร์มที่อยู่ใกล้บ้าน หรือที่เรารู้จักมีหน้าฟาร์มจริงๆนะครับ เราสามารถไปดูกุ้งได้ นะแต่ถ้าเป็นฟาร์มใหญ่จริงๆแต่ว่าอยู่จังหวัดที่ไกลกันการขนส่งหรือว่าอะไรต่างๆของกุ้งมันก็จะทำให้กุ้งช้ำอาจเมื่อจะมาถึงเราอาจทำให้กุ้งตายได้นะครับ เมื่อทำการเลี้ยงแล้วนะครับ ผมขอแนะนำเพิ่มเติม ก็คือว่าเมื่อเราทำการเลี้ยงกุ้งไป เราต้องมีการศึกษาพฤติกรรมของกุ้ง ศึกษาเรื่องอาหารว่ากุ้งสามารถกินอะไรได้บ้าง ศึกษาเรื่องสารเคมีที่กุ้งแพ้ ซึ่งอาจจะทำให้กุ้งตายได้ อาการลอกคราบต่างๆนะครับ รวมไปถึงการจดบันทึกเพื่อช่วยจำ นะครับ การจดบันทึกเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการรอด อัตราอาหารนะครับ ต่ออาทิตย์ต่อเดือน นะครับ หรือต่อ ขนาดของตัวกุ้งในไซส์ต่างๆนะครับ เพื่อพัฒนาฝีมือแล้วก็พัฒนาการเลี้ยงของเรานะครับ ให้มีความชำนาญ แล้วก็เพิ่มความรู้ความสามารถของเราไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้นะก็มีคำแนะนำมาฝากเพื่อนๆครับที่สนใจเพียงเท่านี้ก่อน โอกาสหน้าอย่าลืมติดตามนะครับ เรื่องราวดีๆจากทางวิทยาฟาร์มได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
งง